สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Tom Rider Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเทคนิคการปรับตั้งค่าตัวกุญแจ Smart Key ตัวนี้นะครับ ใน สอง ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่ หนึ่ง คือการเปลี่ยนเสียงนะครับ ค้นหาตำแหน่งของ Forza นะ สามห้าศูนย์ นะครับ มันสามารถปรับได้ สาม รูปแบบด้วยกัน เดี๋ยวเราจะไปดูกันในคลิปว่าเป็นอย่างไรนะครับ ส่วนที่สองนะครับคือการปรับตั้งค่าความไวของระบบกันขโมยของตัวรถนะครับ ซึ่งก็สามารถปรับได้ สาม ระดับเช่นกันนะครับ วันนี้ผมจะสอนให้ทุกคนสามารถปฏิบัติตามได้นะง่ายๆนะครับ โดยอุปกรณ์วันนี้ที่เราใช้เนี่ยนะครับ จะเป็นตัว สวิตช์ฉุกเฉินตัวนี้นะครับ ที่มากับตัวรถในอุปกรณ์เครื่องมือกล่องเครื่องมือรถนะครับ เป็นปลั๊กฉุกเฉินนะครับเออต้องใช้ตัวนี้นะครับ ในการต่อกับขั้วปลั๊กฉุกเฉินตรงบริเวณแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าวิธีการเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็มีขั้นตอนอย่างไรนะครับ เชิญรับชมครับ อ่า ก่อนที่เราจะเริ่มทำการปรับแต่งในส่วนของการทำงานของ Smart Key นะครับ ผมจะบอกเบื้องต้นนะครับว่า เราจำเป็นจะต้องต่อนะครับ ตัวชุดอุปกรณ์ที่มากับในถุงเครื่องมือนะครับ ซึ่งเป็นตัวนี้นะครับ ตัวต่อตรงนะครับ ที่เขาให้ไว้สำหรับเป็นโหมดเข้าโหมดฉุกเฉินนะครับสำหรับรถ Forza สามห้าศูนย์ หรือ Forza สามร้อย นะครับ ตัวนี้จำเป็นต้องใช้นะครับ เอามาจากกล่องเครื่องมือที่ติดมากับรถนะครับ ตัวนี้ นะ แล้วก็มาดูปลั๊กตรงนี้นะครับ เดิมทีปลั๊กตรงนี้มันจะถูกพันมากับสายไฟเส้นดำนี้นะครับ อันนี้ผมดึงออกมาแล้วนะ มันเป็นปลั๊กอย่างนี้นะ พันกับสายไฟเส้นดำนี้นะครับ ดึงออกมาได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นแค่หัวปลั๊กเฉยๆนะครับ แล้วเราก็ หาอะไรงัดออกมาได้นะครับ หาอะไรงัดออกมาได้นะครับ มันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่นะ งัดออกมาอย่างนี้นะครับ ก็จะออกมา อันนี้จะเป็นแค่ฝาเท่านั้นนะครับ ฝาปิดปกติ นะ เวลาเราทำเสร็จปรับเสร็จรถเราก็สามารถพันเก็บไปอย่างเดิมได้นะครับ อ่า เนี่ยสามารถพันเก็บไปอย่างเดิมได้ นะครับ แต่ผมต้องเปิดไว้ก่อนนะครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการปรับตั้งค่าในส่วนของ เสียงในการค้นหาตำแหน่งกันนะครับ ว่าปรับได้กี่รูปแบบนะครับ แล้วก็เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกนะ กด รีโมทตัวนี้นะครับ ลูกกุญแจนะครับ ค้างนะครับคือแดงกระพริบห้าครั้งแล้วก็จนขึ้นเขียวเมื่อกี้เห็นนะครับ คราวนี้เราก็ มากดสวิตช์ สีฟ้ารอบวงวงนี้นะครับ จะติดค้างนะครับ อ่าพร้อม รูปสัญญาณกุญแจหน้าจอติดนะครับ อ่ จากนั้นมาเราก็เปิดเบาะ นะครับ อ่า แล้วเราก็เสียบปลั๊กตัวนี้ไปเลยนะครับ เสียบแทน ไฟด้านหน้าก็จะดับนะครับ เมื่อไฟดับลงนะครับ ให้เรากดสวิตช์ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วเราก็กดค้นหากุญแจนะครับ เว้นช่วงให้ขึ้นเขียวนะครับ ปึ๊บ สอง สาม แล้วก็กด หนึ่ง สอง สาม แล้วก็กด หนึ่ง สอง สาม แล้วก็กด นะครับ อ่า คราวนี้มันจะเข้าโหมดปรับเสียงแล้วนะครับ เสียงเมื่อกี้คือเสียงแบบ แรกนะครับ อ่า สองนะครับ แล้วก็แบบที่สามนะครับ อ่า มันจะมีทั้งหมดสามเสียงตามนี้นะครับ อ่า อ่า แล้วก็ อืม เพราะฉะนั้นแล้วแต่เราเลือกเลยว่าจะเอาแบบไหนนะครับ อ่า ผมจะเอาแบบที่สามนี้นะครับ เมื่อเราเลือกแบบ เอ่อ ที่ตัวมันสั่ง มันดังสามครั้งนี้นะครับ ให้เรารอนะครับ มันจะกระพริบขึ้นมานะครับ สักประมาณสิบวินาที อ่า เริ่มกระพริบแล้วนะครับ พอกระพริบแล้วเราสามารถดึงปลั๊กออกได้นะครับ ดึงปลั๊กออกได้นะ อืม อ่า ไฟบนนั้นก็จะดับนะครับ อืม เมื่อไฟดับนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะ สำหรับวิธีการตั้งค่านะครับ คราวนี้เรามากดค้นหารถดูนะครับ อ่า มันจะดังสามครั้งตามที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ เรียบร้อยนะ ซึ่งวิธีการนี้ก็เป็นวิธีการไม่ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ ทุกคนสามารถนำไปทำตามได้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการตั้งค่าอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นการตั้งค่าความไวของตัวสัญญาณกันขโมยนะครับ ใครจะไปเลือกทำอะไรทั้งหมดลองไปทำดูนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมบอกไว้ก่อนนะว่าต้องรอให้มัน เอ้ยต้องทำทุกอย่างให้เสร็จภายในหนึ่งนาทีนะครับ เพื่อที่จะให้มันเสร็จสิ้นทั้งกระบวนการนะครับ ไม่อย่างนั้นนะครับ มันก็จะตัดไปเริ่มใหม่นะ ทุกคนก็เริ่มใหม่ได้ แล้วก็เริ่มขั้นตอนแรกตามที่ผมบอกได้นะ มาเข้าสู่วิธีการตั้งค่าความไวของกุญแจนะครับ ในระบบสัญญาณกันขโมยนะครับ วิธีการจะเริ่มกันคล้ายๆกันนะครับ ก็คือเรากดสวิตช์กุญแจจนแดงกระพริบสามกระพริบห้าครั้งนะครับ แล้วก็เขียวขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเราค่อยกดไปสวิตช์กุญแจตรงนั้นนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กด้านล่างนะครับ อ่า เขียวแล้วนะครับ ผมกดปุ๊บ มีเสียงสัญญาณดังสองครั้งนะครับ เสียบปลั๊กฉุกเฉินนะครับ เข้าไปนะครับ อื เมื่อเสียบปลั๊กฉุกเฉินแล้วนะครับ คราวนี้มากดตรงนี้ต่อนะครับ อ่า จากนั้นกดสวิตช์ตัวนี้นะครับ ตรงกลางนะครับ สองครั้ง สอง แล้วก็กดอีกนะครับ ตัวกุญแจด้านหน้า ด้านบนหน้าจอจะกระพริบนะครับ แล้วก็ทำซ้ำเหมือนเดิมนะครับ หนึ่ง สอง กดอีกนะครับ หนึ่ง สอง กดอีกนะครับ คราวนี้เราจะเข้าสู่โหมด การตั้งค่าความไวแล้วนะครับ อ่า มันจะมีแบบแรกนะครับ สอง สาม นะครับ อ่า หนึ่งคือน้อยสุดนะครับ อ่า สองคือปานกลางนะครับ สามคือตึ๊บตึ๊บตึ๊บเนี่ย คือไวสุดนะครับ ในส่วนของระบบกันขโมยนะครับ ผมเลือกวันไวสุดนะครับ คือระดับที่สามนะครับ เมื่อกี้ที่เราได้ยินนะครับ แล้วเราก็ปล่อยให้มันกระพริบนะครับ อ่า จากนั้นก็สามารถดึงปลั๊กออกได้เลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับตัววิธีการติดตั้ง ความไวของตัว กุญแจ Forza สามห้าศูนย์ นะครับ โอเคครับ หลังจากที่ทุกคนได้ เรียนรู้วิธีการปรับแต่งนะครับ ในส่วนของเสียง ระบบค้นหาตำแหน่งของ Forza สามห้าศูนย์ ซึ่งมี สาม ระดับด้วยกันนะครับ ที่ผมทำเป็นตัวอย่างให้ไปนะครับ เราเองก็สามารถไปเลือกปรับแต่งได้นะครับ รวมทั้งการปรับตั้งค่าความไวของตัวระบบสัญญาณกันขโมยของตัว Forza สามห้าศูนย์ นะครับ เราสามารถปรับได้ สาม ระดับเช่นกันนะครับ หวังว่าทุกคนคงสามารถนำไปปรับใช้กับรถตัวเองได้นะครับ เพื่อที่จะให้เวลาเราไปจอดในห้าง เราจะได้รู้ว่าเป็นรถเราบางทีสัญญาณมันเหมือนกันนะครับ เสียงเราเองก็ไม่รู้นะครับ ส่วนเรื่องของความไวตัวระบบกันขโมยก็เป็นผลดีอย่างหนึ่งนะครับสำหรับในการตั้งค่าไว้เผื่อใครมาเข้าใกล้รถเราเราจะได้ ดังขึ้นมาไวกว่าปกตินะครับ ดังนั้นนะครับหวังว่าทุกคนคงได้รับความรู้ในวันนี้นะครับ จริงๆมันมีทริคเด็ดๆหลายๆอย่างนะครับ ที่เป็นทริคที่อย่างเช่นการปิดเสียงสัญญาณเสียงไปเลย การปิดระบบเตือนภัยของรถไปเลย ซึ่งผมจะไม่สอนนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นผลเสียต่อผู้ขับขี่นะครับ ดังนั้นว่าหวังว่าทุกคนในวันนี้ที่ได้เข้ามาชมนะครับ จะได้รับความรู้และนำไปปรับใช้ได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่อง Tom Rider Channel กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ